นครพนมเพิ่นบอกว่าโอ้ยมั่นหลายค่ะกับการเล่นสงกรานต์นี่เพราะว่าเล่นเฮ็ดจังไดมือถือมันถึงพังปานนั้นนะคะร้านซ่อมตอนนี้เพิ่นก็ฮอตฮิตเลยสิคะในการที่จะรับลูกค้าในการซ่อมมือถือที่มีคิวยาวเหยียดนั่นเองค่ะร้านซ่อมมือถือหลายแห่งนะคะในตัวเมืองนครพนมเพิ่นบอกว่าคึกคักหลายค่ะคึกคักเป็นพิเศษ
อืม ครับ
โดยเฉพาะร้านที่เฮาพาคุณผู้ชมไปเบิงนะคะนั่นก็คือร้านสมาร์ทโฟนเซอร์วิสหน้าเซเว่นนะคะใกล้กับบขสที่คล่าคำไปด้วยลูกค้าที่นำมือถือเพิ่นบอกว่าบ่แม่นมือถือถือน้ำเด้เพิ่นบอกว่าจมน้ำ
โอ้โฮ จมน้ำเลยบ่
จมน้ำเลย
โอ้ ไปเล่นอยู่ไส อ๋อ นครพนมเขาติดน้ำโขง
โอ้ติดน้ำ
อาจสิมีสถานที่บางหม้องที่ว่าไปเที่ยวน้ำกันได้นะครับ
ค่ะหรือว่าเพิ่นเอาไปจุ่มในถังหรือเปล่าล่ะ
<chuckles>
นะคะตรงนี้เพิ่นมีทั้งมือถือจมน้ำถือน้ำเขาเอามาให้เจ้าหน้าที่นี่ซ่อมเพิ่นว่าจังซั่นคิวยาวเหยียดตั้งแต่มือแรกมือแรกเพิ่นบอกว่าเอามาซ่อมเป็นสิบเครื่องเลยเด้
ครับ โอ้โฮ เริ่มเลยตั้งแต่มื้อแรกสงกรานต์สามมื้อ
แม่นค่ะ
มื้อแรกมุ่นเลย
มุนเลยนะคะสงกรานต์สามมื้อเฮ็ดจังได๋มุนตั้งแต่มื้อแรก
อีกสองมื้อเฮ็ดแนวใดบัดนี้ <chuckles>
นั่นนะคะเป็นหน้าที่ของช่างกันทีเดียวโดยช่างปลักนะคะหรือว่านายจตุรงค์ทุ่นหอมค่ะทุ่มหอมนะคะช่างซ่อมมือถือฝีมือดีของร้านสมาร์ทโฟนเซอร์วิสเพิ่นบอกว่าออกปากเลยค่ะว่าปีนี้นี่งานเขาหลายแฮงงานหนักกันเลยเพราะว่ามื้อนึงรับซ่อมบ่ต่ำกว่าสิบเครื่องเพิ่นว่ามือเป็นระวิงนี่มือบ่ได้พักเลยนะคะแถมบ่มีเวลาพักใบหน้าของช่างนี่แทนที่ว่าโอ้ยแต่ละมื้อสิแฮปปี้เพิ่นว่าเมื่อย
อืม อิดโรย
อิดโรยเพิ่นว่าจังซั่นนะคะเพราะมันหลายแฮงหลายโพด
โอ้โฮแต่ละเครื่องก็คือ เขาเอิ้นว่าม้างออกมาเบิ่งต้นเหตุเลยว่า
ค่ะ
มัน พ มันมุ่นได้แนวใด
ม้างออกคักๆเบิ้งมันคักๆมันเข้าไปหม่องใดนะคะแต่ว่าเพิ่นบอกว่าแววตาก็ยังคงมุ่งมั่นในการซอยกอบกู้
<chuckles> ครับ อืม
คืนชีพให้กับน้องโทรศัพท์นะคะให้กับใส่ให้กลับมาใส่งานได้อีกเทื่อนึงโดยค่าซ่อมโทรศัพท์อันนี้ต้องปรึกษาคุณพัชระบ่ว่าค่าซ่อมนี้มันบ่แม่นถูกๆเด้
อ้าว คือปรึกษาผมล่ะ
เอ้าก็เคยมีประสบการณ์
ประสบการณ์ตรง
แม่นค่ะ
ก็เคยเจอมาแล้ว <chuckles>
ถูกต้องค่ะเพราะว่าเรื่องของการซ่อมมือถือหรือว่าสมาร์ทโฟนนี่บ่แม่นถูกๆนะ
อืม
เริ่มต้นเบาๆนี่เริ่มที่หลักร้อยนะคะ
ครับ
สำหรับการเปลี่ยนหน้าจอที่มันร้าวจนไปฮอดหลักพันสำหรับเคสที่หนักหนาสาหัสก็คือน้ำเข้าแผงวงจรและก็ชิ้นส่วนภายในนี่เสียหายโดยทางช่างเพิ่นก็ยังฝากเตือนนะคะถึงผู้ที่ประสบภัยทั้งหลายว่าอย่าหาทำอย่าหาเห็ดอย่าสู่เห็ดนะคะอย่าเอาไปแซ่ข้าวสารเพื่อให้มันดูดความชื้นเพิ่นว่าจังซั่น
อืม อ้าว